ได้หยังกินเนาะจ้าที่บ้านหลังนี้
เต้า
สวัสดีค่ะ ได้อะไรอีสเหรอแม่
ตำบักหุ่งตำบักอันยังเนี่ย
แล้วบักทั่วร้านไหนไปแซ่บแท้
มึงเหมือนป้า
ป๊าดโพดโพนี่เหรอเพิ่นบักโพดโพบักโมบักแตง
มึงนี่นั่งทั้งจาน
ไปหยังบัดนี้
เอายำให้กินน้ำ
เอา
อู้ย
อะไร
เหนื่อย
ศูนย์อิหยัง
ขึ้นบ่ได้ไปเบิ่งสตอรี่
เสื้อกล้ามก็บ่ไปใส่ เสื้อกล้ามก็มีหลายตัว
ก็ยังเห็นรูปเปียวแล้วไปเต้นอีหยังในสตอรี่
บาร์โฮสเนาะ
บ่
สาวกึ่ง
ลงลงกึ่ง
สาวลงกึ่ง
ผู้เดียวบ่
กึ่งหลาย
นี่วันนี้สวนปีเป้า
มันคือบ่เอาผมไปเต้น
หนีแน่เถาะ
คือเดียนแหง
มันแม่นไม่จิ้มแจ่วว่าปิดนมไม่อย่างยะหล่อนรู้สึกมือนี่มันอยู่ใกล้สาวก็สิเป็นสาวหรอบ่
ตอนเดียวคลิปพี่ปอนติดเหลือง
บ่ติดค่ะ เขาถอดกันเบิดบ้านเบิดเมียงเขาใส่กางเกงในตัวเดียวก็บ่ติด YouTube มันก็ฮู้จักความอยู่ดอก ตำบักทั่วบักแตะอุ้ยร้านเก่าดีเนาะข้าวจี่ปั้นนี่
ร้านเก่า
แม่นบ่ ยันที่เราไปขายน้ำงานเฮาดีๆ
แม่นๆ
ตำบักทั่วนี่ผู้ใดตำร้านตำบ่จ้า
ค่ะค่ะ
ลุงฮออะไรลุงเปิดน้ำก๊อกน้ำอาบอยู่ข้างแม่เย่กุ้งทางนี่ก๊อกน้ำอยู่ดิ
โอ้อันนี้
เออลูกเปิดทางให้เจ้าของคักอาบมันเหนียวเก่า
ฮะ
ซ้อมยังอยู่
ซ้อมอะไรเขาจะไหว้พระ 2 ทุ่ม สตอรี่ไม่รู้
เห็นว่ามีบล็อกกิ้งสตอรี่
แต่ว่า เจ้าแม่ปีคือเลิศแถมคืนเนี่ย
เลิศอยู่บ่ลูก
เลิศดูเบิ่งในไลฟ์สดเดี๋ยวดูว่าได้เบิ่งหน้าหัน
โอ้ย เอามากินแน่
ก็แปลกเนาะจับได้เลขตัวเก่าเนาะ
แม่นี่
เอาปั่นเขา
ฮะ
แปลกครับ
อุ้งอิงจับเที่ยวแรกจับได้สองตัว เที่ยวสองสามตัวจับได้เรียงกันอีก พี่น้องอยากดูตัวใดเข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิด ซื้อบัตรแล้วก็สิเบิ่งย้อนหลังได้
มื้อนี้ก็จับอีกสมมุติสิจับ
มื้อนี้ก็สิจับอีก คิดว่าต้องมีโตเก่าอ่ะถ้ามีโตเก่านำเลยเด้อ อั้นคักๆงวดนี้อีหลี ตำบักถั่วแซ่บอยู่
กินเลยกินเลยกินเลยกูหาเขาแล้วครับ
แล้วไปซักผ้า แบ่งมาไปนอนใส่มา
นอนอยู่อย่างก่อนนะ สุวรรณภูมิ
นอนรีสอร์ทบ่
เอาอยู่สุวรรณภูมิบ่
บ่รู้อ่ะ
ที่นอนอยู่หน้างานนี่แหละ
ก่อนมาฮอดนี่แหม่พี่ปองไปซักผ้าแล้วก็นอนเลย
บ่ พี่นอนอยู่เนี่ยเราอยู่ศาลาพักศพ หมู่นอนหลายๆอยู่หั่นมานอนก่อนหมู่พร้อมตื่นขึ้นมาจั่งใดนอนเต็มอากลาก
ว่าสิอดมาฮอดนี่แล้วมันอดบ่ได้
บ่มันบ่ไกลเดะล่ะ
ถ้าก็นอนอยู่นี่เดี๋ยวก็ได้หน่อยตามตัวสักขา
เจ้ามื้ออื่นไกลอยู่มันจ้ะ
ไกลอยู่มืออื่น
100 กว่าโล170กว่าโล
อยู่สาย
มันต้องไกลอ่ะผ่านแพงไป
109เลยไหม
อิหยัง
109เลยสตาร์ทมาเนี่ย
อืม
แล้ว 90 โลวะ
แมนอยู่ แต่หนูปักอยู่บุญอยู่หมองนอนน้องวิน
อ่าห่างจากนี่20 โลวะติ
ค่ะ
มันจากคีรีติดใกล้ๆบ้านกูไก่
สตาร์ทมาก็109เห็นไหม
ห่างจากนี้20 โลอีหลีแม่
ยังไม่รวมทางเลี่ยงเมืองอีกนะเป็นเนี่ย
<laughs> อืม ตีไปเลย200อ่ะ
มีรถ200นะ
สามมื้อรายได้บ่ขึ้น
เออ
บ่ได้ถ่าย แล้วบัดทีนี้พอมาเริ่มถ่ายปุ๊บน้องเสื้อสิดึงยอดวิวขึ้น
ขึ้น
ทำไมห้างลักร้อยละพันต่อเดือนอยู่เลย
เมื่อวานรวมกันได้แสนวิวอยู่ใครแน่
โอ้ยก็ไม่มือละแสนอยู่บนนั้นกับ มีแห้งตัว อันนี้หาคิดไปได้พอพันวิว
อันต้มยำน่ะบ่
มื้อนี้
2,000 วิว
ต้องตกใจเด้อ
มื้อนี้สามคลิปยังบ่พอหมื่นวิวอยู่
ไอ้น้ำข้นๆเลยน้ำไอ้ ข้างบนแดงๆน่ะ
เปียกเปิดก็ได้ดอกพี่บ่ได้สาดกล้องไว้พุ่น
น้ำพริกเผานะ น้ำพริกเผา
โอ้ย
ไปซื้อหลาย
บ่อ่านกินดอก
จ้อยกับจ้อยแห่งกับแห่ง
อืม
มันมีแต่คนนานกินหมูกวางมัน โอ้ยมันไม่เสียบผีไม่ได้กินจังซี่
แต่หนูไปหาก่อน
มันมากเลยนะ
จ้อยกับจ้อยกระ
<laughs> เปียก
มันยังไงบ่มันยังไงส่วนล่ำเด้เนี่ย
ดอ
แบ่งมันเหยียบหัวเบา
ส่วนล่ำนี่ว่าบ่ได้เด้
เราก็ลงยอง เราก็ลงยองไปพลาดแห้ง
ๆย่องว่างใด
แต่ว่าเปียก เออแต่เตยเพลงนี่คือแห้ง
เออ
ลงมักสาวหนาห้านเนี่ย
เออหลงมักสาวนะฮะก็บัก
ผมกับว่าสั้นแหละครับผมว่ามันเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของสาวน้อยแล้วตอนนี้โอ้กูพลาดแห้งอีหลีพลาดแต่ต้มมึง
กูสะอาย่องกูแท้ที่สิทอมโตจักหน่อยแม่นบ่
นึกว่าเออนึกว่าสิทำตัวแบบแม่นบอกครับไอ้มันเป็นจังไดเนี่ย บอกว่า มันนำไปก่อนข่อยเลยแบบนี้
อืม
พลาดกูพลาดแห้งอีหลี
ห้องกวางสลับตี
เกียร์สองหรือเกียร์สาม
อืม
เกียร์ที่แรงที่สุด
ยาวเนี่ย
ออกตัวแต่เกียร์สี่จุดจึกเลย
วันนี้ยังสิมาโน่เก่งแท้
บรรยากาศกันยังจอดเนาะ
เพราะมันก็จะแบ่งรอยเลย
อืม
เอา
อ้า
ตายแล้ว คือง้อมาหากันมันนี่สู้ไปน้ำกันบ่เนี่ย
มาโน่เก่งรออยู่หันแหละรอรอรอ รอ รอเกินรอเวอร์หนาเงาว่าสันว่าจะฟ้องรอ
บอม อย่าเพิ่งพูด
เขาคำในปากจะค่ายออกเลย
อืม
แต่บอมสวยนะ
อืม อืมบ่อยากไม่คำต่อไปเนาะเฝ้าตำเนี่ยลูกแล้วตำเนี่ย
กี่โมงแล้ววะเนี่ยสวยกี่โมงทุ่ม10 นาที อันนี้แบตเอาใส่นี่ ชาร์จบ่
อีกตัวหนึ่งเสร็จแล้วไม่ต้องปล่อย
เป็นหยังข่อยก็บ่มันชาติเว้ยข่อยก็บ่ซื้อดอก
วันนี้อุ๋งอิงต้องเอาขึ้นไปเล่นอีกแน่นอนเดี๋ยวเอาตัวใหม่ขึ้นเล่นดีกว่า
อะไรอ่ะ
พัดลม
พัดลม
แสงแสงแสงตะเวนจ้า
ต้องใส่พัดลมอันนี้ พัดลมวัดแหมใหญ่ๆนะ
จ้านี่จ้า
ขึ้นไปเลย
โอ้ยปิดไม่ได้
หนูก็อยากซื้อพัดลมไปตั้งไว้เทิงฮ้านเนี่ย
บ่จริงๆเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดให้เฮาแน่นอนจักสองตัว
มันฮ้อนแฮง
คนละฝั่ง
แม่นอย่าว่าอยากอย่าว่าสำบายจังซั่นจังซี้เถาะมันบ่ไหวอีหลี
หน้าหนูยื้อมันเลยเด้ลงมา
ตะกี้เขาจะไม่พัดลมไงพัดลมเดินข้างๆเฮา
แม่นนั่นล่ะ ขอเถอะได้บ่จังซี้แหม
มันไม่มีใครเก็บไม่มีใครรักษา
ก็ง่ายก็ขอหน่อยได้ไหมล่ะก็เสียสละสักนิดนึง
หน้าหนูยื้อมันเลย
เคยมีให้แล้วมันไม่เก็บไม่รักษา แล้วก็แดนเซอร์ก็พากันไปเล่นยืนฟ้อนยืนรำอยู่ตรงหน้าพัดลม
ยืนฟังอยู่หน้า
เออแม่นอันนี้มีเหตุผล
เหตุผล
ที่ว่าควรมี
ให้เหตุผล
กูขึ้นฮ้านยามใดกูเปียว่าซั่นบัดนี้ไฟหังหลายโตบัดนี้
เหตุผลว่าอยากมีให้
ไปยืนอยู่หน้าฟอหังบ่ได้เห็น พี่น้องบ่แม่นว่ายิงเด้ที่บ่เหลียวเบิ่งหมู่เจ้านั่นหมู่ข่อยบ่เห็น
มันแสบตา
แม่นแล้วหมู่ข่อยก็เหลียวลงไปบ่ได้คือหมู่ข่อยบ่อยากท้ากับแสงไฟแหม
คิดว่าหนูลงไปร้องเพลงมันวะเดี๋ยวลงไปปุ๊บหนูหน้ามืดปุ๊บ
บ่เห็นเลย พี่จะมองไปไกลๆไปทางกล้อง พี่จะมองผ่านไฟไปเลย ว่าซั่นพี่จะตาบอดอีหลีเดี๋ยวจะมาหาหล่อเล่นกับแสงไฟสาวน้อยเด็ดขาดตอนนี้
ห้ามสู้กับไฟสาว
ห้ามสู้หมายถึงสายตานะพี่น้องอยู่บ่เจ้ามองอยู่หน้าเวทีสวยจริง แต่ข้างบนเวทีคือมันแสบตามาก
แม่บ่เห็นคนเลย
ใช่ถามว่ามันดีไหมมันดีครับ มันสว่าง
มันสวยออกไปก็เอามา
นี่แหละเขาเรียกว่า
นวล
กุหลาบสวยย่อมมีหนาม
กระเทยงามย่อมมีหนวด
เอ้ย ดีแล้วกูโกนเหรอได้ว่ากูโกงเหรอหันใส่อย่างฟังอีกแล้ว ก็ไม่นะคืออะไรสวยเหรอ
สวย
โอเคครับพี่น้องเราคลิปนี้ไว้สำเนียงครับเอามายำพี่แบงค์ครับแบมแบมครับ
กุหลาบสวยต้องมีหนาม